สำหรับผ้าอ้อมที่ใช้ในทารกแรกเกิดนะคะ มีทั้งแบบสำเร็จรูปและแบบใช้ผ้าในการทำผ้าอ้อมนะคะ คุณแม่สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมและความสะดวกสบาย สำหรับผ้าอ้อมที่ใช้ผ้าพับนะคะ คุณแม่ ควรหมั่นสังเกตดูความอับชื้นอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าจะซับน้ำได้ไม่ดีเท่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ สำหรับผ้าอ้อมที่ใช้ในทารกแรกเกิดนะคะ มีทั้งแบบสำเร็จรูปและแบบใช้ผ้าในการทำผ้าอ้อมค่ะ วิธีการใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ จะเอาด้านที่มีการ์ตูนไว้ด้านหน้านะคะ ขั้นตอนการใส่ควรจะยกขาน้องให้ขึ้นสูงพอประมาณค่ะ แล้วระดับขอบผ้าอ้อมอยู่บริเวณเอวของน้องนะคะ สอดด้านหน้าของผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่มีการ์ตูน แล้วติดเทปกาวค่ะ จัดบริเวณขอบของผ้าอ้อมให้กระชับไม่หลวมแล้วแน่นเกินไปนะคะ วิธีการพับผ้าอ้อมผ้าใช้สำหรับเด็กทารกแรกเกิดนะคะ มีสองวิธีค่ะ วิธีแรก ใช้ผ้าอ้อมขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับชายลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หลังจากนั้นถลกชายด้านบนขึ้นนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น กลับผ้าค่ะ เราจะใช้ มุมผ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พับเข้ามาสองรอบค่ะ วิธีการใส่นะคะ สอดชายผ้าอ้อมขึ้นมาค่ะ แล้วจับมุมด้านข้างชิดกัน ใช้เข็มกลัดกลัดชายไว้ค่ะ วิธีการกลัดเข็มกลัดนะคะ เราจะกลัดด้านขวางนะคะ ส่วนการใช้ผ้าอ้อมอีกแบบนะคะ เราจะพับผ้าอ้อมเป็นสามเหลี่ยมธรรมดานะคะ แล้วใส่ให้น้อง ดึงมุม สองด้านชนกันค่ะ แล้วใช้เข็มกลัด กลัดเป็นแนวขวางนะคะ